แดดร้อนว่ะวันนี้โอ้ยจะตก บ่อชำระใจอ่ะ สายสาย ฝั่งนู้นก็จะเป็น วิวน้ำโขงครับ ฝั่งนู้นประเทศอะไรไม่รู้ ลาวมั้ง เสียใจที่มาวันนี้ก็น่าจะปรับปรุงมั้ง ก็น่าจะ ซ่อมบำรุงอะไรเล็กน้อย เขาโยนเหรียญเอาโยน เอาโยน ไปไหนวะน่ะ ออก
ไม่ใช่โยนดิ
เอาโยน
จะไปทำอะไร
ตัวเดียวเองเหรอ
อันเดียวพอเนาะ โอ้ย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 ครับ